โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากปากทาง
สามแยกปากทางที่ตากอ่ะ ขึ้นแม่สอด
อ่ะ
แปดสิบกิโล
เราจะไปแม่สอดนะคะ แปดสิบ กิโล ตอนนี้มี สามร้อยยี่สิบสอง อ่ะ รอดูกัน ว่าไปถึงนู่นจะเท่าไหร่
อืม
ขึ้นเขาด้วยเนาะ
ใช่
โอ้แดดส่องมาก เมื่อกี้เราชาร์จเท่าไหร่คะ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
จาก
พี ที ตากอิเล็ก
อืม แต่เมื่อกี้ที่ตอนแรกเราไปจอดที่ไหนหัวเสียอีกแล้ว
ก็ที่นี่แหละ หัวหนึ่งเสีย
หัวหนึ่งเสีย
เออใช้หัวสอง
ใช้หัวสอง
เมื่อกี้ที่นครสวรรค์ก็เสีย พี ที อิเล็กเหมือนกันเสียหัวหนึ่ง เราก็เลยเอาป้ายกระดาษแปะให้เขา
เออ ถ้ามันเสียก็
มันเสียบมันเสียบได้นะ แต่มันกดเริ่มแล้วมันก็ไม่ชาร์จ
มันเสียเพราะอะไรเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน หัวนี้เหมือนกันเสียบได้ แล้วก็เหมือนจะจะชาร์จไงแล้วชาร์จไปสักพักมันก็ตัดให้ดึงออก ไม่ชาร์จ
อืม ก็เลยเหลือหัวเดียว
ใช่
ก็ต้องต่อคิวกันไป ถนนแม่สอดนะคะ ก็ทำใหม่นะ กว้าง ขี่สบายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย นี่ก็ไม่ได้มานานแล้วหลายปี ก็อาจจะมีทำมั่งก็ แต่ก็ยังโอเคอยู่
นู่นไง
อ่ามีตรงนู้นเอามีทางเบี่ยงนิดนึงตรงนี้
มีทางเบี่ยงนะ
ไปดูซิอืม ไม่รู้เยอะเปล่าเนอะเดี๋ยวเล็งภาพ ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยแคบ อ่าอย่างนี้ อ่ะ เมื่อกี้ขึ้นเขาล้วนเป็นไงคะคุณ
ก็ระยะทางประมาณ ยี่สิบกว่ากิโล จากปากทางเข้ามาแบตลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงเขาละเดี๋ยวดูเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้แบตคืนมาเท่าไหร่
มันคืนตรงนี้เลยเหรอ
เออ
อ๋อ ขาทางเข้าแม่สอดนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดมูเซอร์นะ ก็ใหญ่อยู่ ใครก็มาลองแวะดูซื้อของกันได้ ถ้าเลยตลาดมูเซอร์มาอีกนิดนึงก็จะมีขาออกนะ ก็จะมีของฝากอยู่ด้านนู้นเป็นตลาดเหมือนกัน แต่จะเล็กกว่านะ ระหว่างทางไปแม่สอดก็จะมีพวกเนินพิศวงนะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะมีป้ายบอก เราก็สามารถจอดเล่นได้ถ้ามีเวลาเนาะ แต่เราเคยเล่นแล้ว ก็ก็ดีอยู่ ผู้ใหญ่ที่มีเด็กๆก็จอดรถเล่นได้นะคะ ตอนนี้เราจะรีบไปเพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว นี่ถ้าลงเขามันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ จะมีการชาร์จไฟคืน
นี่เราเปิดไว้เป็นเคอร์สอง ความหน่วง
ถ้าถึงวงเวียนก็คือถึงแม่สอดแล้วนะจ๊ะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ
หนึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะ
ใช้ไปอันนี้ไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เออ เอ่อเดี๋ยวนะมาแปดสิบแปดสองสามหกเจ็ดแปดยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบหก
ใช้แบตยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลดเพิ่มเพิ่มตามความชันขึ้นเขาลงเขาอะ
อืม
เออ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่พักนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราพักที่ไหน
นี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอ้นี่รถไปละเอียดนะ อยู่ในเผาตัวเอง
คืนนี้เราพักกันที่นี่นะคะ J2 Hotel ที่จอดรถก็กว้างขวางนะ จอดได้หลายคันเลย อ๋อ มีคอฟฟี่ด้วย มีโรงแรมแล้วก็
เสียงแยกดีกว่า
อ่า เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ที่นั่งเยอะแยะเลย มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำชากาแฟนะคะ Breakfast นะคะ
ที่ไหนก็ได้เนาะ
ได้คืนเดียวเอง
เออต้องเตรียมแยกกินด้านหลัง
โอ้ จากโรงแรมตรงนี้ก็เห็นห้างเลยนะคะ โรบินสันตรงนี้แล้วก็แมคโคร ตอนนี้เราก็มากินซุกี้หม้อไฟนะคะ อืม ดูสิ
สิบ
ปลาเส้น เราจะกิน
ปลาเส้นผัก
เบอร์โทรตามนี้นะคะ
ตลอดอะไรเงี้ยปิดปิดเปิดเปิดอยู่ตลอดอะไรเงี้ย โอ้ยลูกชิ้นนี่กินน่ากิน
นี่เนี่ยนะ นี่ก็อร่อย
นี่ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นหมูสับ
ชิ้นหมูสับ
ไม่หมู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 
เออเอ้าไม่ทันแล้ว นี่ก็จะเป็นหมูหมัก
นี่อะไร
อันนี้เนื้อหรือเปล่า
ปลาหมึกยัดไส้
อันนี้เนื้อหรือเปล่า
เนื้อ
อันนี้เนื้ออ่ะ
หมู
เดี๋ยวอันที่สุกยากใส่ก่อนนะ ปลาหมึกเนี่ยนะ ปลาแข็ง
หมึกกรอบ
ปลาเส้นห้ามคนนะคะปลาเส้นค่ะ
เราก็ธรรมดาแต่ว่า
ลูกชิ้นปลา
กินปลากระขาวค่ะใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อันนี้ไม่กิน
ต้องปิดฝาแล้วห้ามคน
เงียบเงียบค่ะ
สาหร่าย สาหร่ายยักษ์
ไปโฆษณาไม่เยอะสุด
เอาเลยค่ะพี่เอาเลยพี่เอาไว้ตรงนั้นเลยค่ะไม่เป็นไรปลาเส้นนะจ๊ะน่าจะดีอยู่ ไม่บวม แต่น้ำจิ้มอร่อยอ่ะน้ำจิ้มอร่อย
อ๋อเหรอ
แล้วมีหอยจ้อนี่ กินเสร็จแล้วนะคะอะไรอร่อยมั่งเธอ
ตัวไม่เยอะ
หมูนุ่ม
เออ แล้ว
เนื้อนิ่ม
ไม่มีคนเข้าข้างด้วย
เรากินอะไรไปบ้างเกี๊ยวปลาก็โอเคลูกชิ้นปลาก็อร่อย
เออ
เออแล้วเมื่อกี้กินหมึกกรอบโอเค
กรอบ
ก็ ปูจ้อปูจ้ออร่อย
เออเมื่อกี้ฉันกินลูกชิ้นน่ะอร่อย
ก็คือไอ้หอยจ้อแหละ
ลูกชิ้น
หมูทรงเครื่องดีแมงกะพรุน กรอบ ไม่เค็มด้วยไม่เค็มด้วยอร่อย
เค็ม ไม่เค็มด้วยอ่ะงั้นก็อร่อย
แล้วพี่กินอะไรสาหร่ายก็โอเคอยู่ปลาเส้น
ปลาเส้นอร่อยนะฉันชอบ หมึกยัดไส้โอเคไหม
หมึกยัดไส้ก็โอเคหมึกยัดไส้หมูสับอะ
เหรอ ลูกชิ้นหมูอร่อยเนาะ
ลูกชิ้นหมูสับนี่อร่อยเหมือนลูกชิ้นแบบโบราณโบราณอะ
เออที่แบบ
เป็นหมูสับปั้นๆมีหยกเส้นบางเล็ก เออข้าวผัดเราไม่ได้กินกินข้าวเปล่ากับมีหยก ก็โอเคโดยรวมก็โอเคนะอร่อยเป็นแบบ
ให้ผ่านค่ะแต่ที่ชอบก็น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
น้ำจิ้มโบราณโบราณ เออ
อ่ะห้องที่เราพักนะคะเป็นห้องติดด้านหน้าตรงนี้ กว้างเลย กว้างมากๆเข้ามาก็จะต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนนะคะเพื่อที่จะเปิด แอร์นี่ก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันไหนเปิดไหนนี่เหรอ โอเค ที่นอนโอ้โหใหญ่นะเนี่ย
หกฟุต
หกฟุตใช่หกฟุตเหรอ มันดูใหญ่จัง
ใช่ครับ
แล้วก็ห้องน้ำโอ้โห พื้นที่กว้างขวางมาก ห้องน้ำใหญ่ ราคาไม่แพงแล้วก็สะอาด ถ้าห้องนี้ก็จะมีระเบียง อ่า เปิดออกไปได้
อันนี้เป็นห้องมุมด้านหน้าก็มีระเบียงด้วย
อืม อันนี้เป็นผ้าเน่าของเราเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขอเขาดูห้องอื่นนะคะ
มีห้องเป็นสามเตียงก็มีนะ
หรอ
เตียงเดี่ยวสามเตียงสำหรับแบบสามคนสี่คนก็มี
สี่คนก็มี
มี
ไปปิดห้องน้ำจ้ะ อุ้ยเกือบหนีบมือ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ มือมือมือ โอเค
เนี่ย
ปิดค่ะ ไปละ วันนี้ขอ บายบาย ระเบียงห้องหน้านี่ก็จะมีทุกชั้นนะคะ
ที่จอดรถกว้างขวาง
นี่ ที่จอดรถก็กว้าง
ได้หลายสิบคัน
รถไฟฟ้าของเราชาร์จอยู่ตรงนี้ นี่
ติดต่อโรงแรมเลยเอาเปลี่ยนไฟชาร์จ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปจ่ายเงิน